တၢ်မ့ၢ်ဆူၣ် တၢ်မ့ၢ်ဆူၣ်စဲ တၢ်မ့ၢ်ဆူၣ်စဲ. အံၤ ပပိာ်ဘု ပပိာ်ဘုဒၣ်, ပိာ်ဘုဆူၣ်ဂၤဒၣ်. โอมิชเปอร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องบิวก็มาอยู่ที่ไร่นะคะ ก็มาตีข้าวค่ะวันนี้นะคะ ที่นี่เขาก็จะตีข้าวแบบสมัยโบราณก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องบิวจะพามาดูว่าเขาตีกันแบบไหนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กางผ้าเต็นท์แล้วนะคะทุกคน
ဒီးအဖျါထဲနၤတဂၤန့ၣ်, အဖျါထဲနၤတဂၤန့ၣ်.
พอกางผ้าเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ บิวก็จะไปแบกข้าวมาไว้ในผ้าเต็นท์นะคะทุกคน เพื่อที่จะได้ตีข้าวนะคะ ก็จะผ้าไว้โบบาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ทยอยเก็บมะข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเก็บกันแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามีเยอะเขาจะเอาผ้าห่มหรือว่าที่เขาทำนะคะ ก็เอามาใส่แล้วก็แบกไปนะคะ แต่ว่าอันนี้มีไม่ค่อยเยอะ เขาก็เลยเอามาผ้าไว้โบบาแบบนี้เลยนะคะ แม่นะคะ นี่ค่ะ พอผ่านไปสักพักแล้วข้าวก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ แม่ก็เลยให้น้องบิวเป็นคนเลียข้าวนะคะ นี่ก็จะเลียไปแบบนี้เลยนะคะ จะเลียตามผ้าเต็นท์แบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังได้เวลาตีข้าวแล้วนะคะ นี่จะบอกว่าข้าวเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเขตนะคะ นี่ก็จะมีปีกอยู่ด้วยกันสองข้างแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะตีตรงนี้เลยนะคะ นี่เขาก็จะทำมาจากไม้ไผ่นะคะ นี่ก็จะเรียงข้าวไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็ตีกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตีข้าวกันนะคะ ตีข้าวกันอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นการตีข้าวแบบสมัยโบราณดั้งเดิมนะคะ นะคะ แม่นะคะคนนี้ นี่ตอนนี้ก็ นี่เสร็จแล้วนะคะ ตีข้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่ตีข้าวเสร็จแล้วเราก็จะใช้อันนี้เขาจะเรียกว่าน้องวีนะคะ ก็จะพักเอาที่เป็นเศษๆออกนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะพักไปแบบนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบิวด้วยนะคะ